คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุไม่ถึง สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาดนะครับ ด้วยความหวังดีจากช่อง ไรอันคิง นะครับ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไรอันคิง นะครับ นะก็อยู่กับช่องหลักนะครับทุกคนนะก็อาแปะเหมือนเดิมนะครับทุกคนรอบนี้นะครับผมมีงบอยู่ที่หนึ่งเอ่อสามพันนะครับเดี๋ยวผมจะมาปั่นนะครับทุกคนนะกับเบอร์เอ่อ bonus time และก็ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนนะ อ่า bonus time นะครับก็เป็นรอบเที่ยงนั่นเองนะครับทุกคนก็มีเกณฑ์ตามนี้เลยนะครับนะและก็ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าน่าเล่นนะครับแล้วก็ ปุ่ม bonus time นะครับคือปุ่มแจ้งเตือนพูดคุยแลกเปลี่ยนเทคนิคแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนั่นเองนะครับทุกคนนะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับกลุ่ม bonus time และก็สูตรบอกเปอร์เซ็นต์นะครับลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับอ่ะก็ไม่พูดเยอะเดี๋ยวมาดูในตัวเกมกันเลยดีกว่านะครับว่า รอบนี้จะ เป็นยังไงบ้างนะครับทุกคนนะ <laughs> มางบ สามพัน นะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอซื้อนะครับ แปดสามสิบเลยแล้วกันนะ ไป ก็พันห้านะครับทุกคน แบตสามสิบนะครับ ไปโอเค ผมว่าจะเอาสักสิบสี่คูณสิบหกนะครับทุกคนนะก็ไม่รู้ว่าจะได้ป่ะมาหมุนกันก่อนนะครับ เอาเฮ้ย โอ้โห ดำ ไปกันต่อครับ มันต้องได้สิวะ เอางี้ดีกว่าทุกคน อ่ะงั้นเราเปลี่ยนไปกดบนเลยนะครับในเมื่อเราหมุนวงล้อใช่ไหมทุกคนอ่ะอันนี้เป็นเทคนิคที่ท่านผู้ชมเคยบอกมานะครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมเคยคอมเมนต์มาบอกว่า เวลาเราหมุนวงล้อเนี่ย คือหากว่า สมมติว่าเราหมุนตัวคูณใช่ไหมทุกคนแล้ววงล้อมันไอ้สีดำๆอ่ะมันอยู่ใกล้ใกล้ใกล้ขีดอ่ะ เราเรารอบต่อไปให้เราเปลี่ยนไปกดอันอื่นเลยนะครับเออ เนี่ยเห็นไหมผม ด้านล่างเมื่อกี้มันมันเกือบทุกคนผมก็เลยเปลี่ยนไปกดตัวหมุนแทนนะครับนะ กดยาวถึงคูณยี่สิบเลยนะครับ เออมาด้านล่างอีกสักนิดก็แล้วกันนะครับ หากว่ามันไม่ใกล้เดี๋ยวเราไปต่อเลยนะครับโอเคอันนี้มันห่างอยู่นะครับ ถ้าหากว่ามันอยู่ใกล้ๆเนี่ยให้เราเปลี่ยนไปกดอันอื่นแทนเหมือนกับว่าอ่าเมื่อกี้ใช่ไหมทุกคนผมว่าด้านบนเวลาเราหมุนหมุนหมุนใช่ไหมมันมันมันเข้าใกล้ไอตัวขีดอ่ะอ่าผมก็จะเปลี่ยนไง มาขอยี่สิบคูณสิบหกก็แล้วกันแล้วกันนะ ก็ไม่รู้ว่า คูณยี่สิบ เอ้ย คูณสิบหกนะครับ ตัวหมุน ยี่สิบหมุน เอาดีเฮ้ย มันต้อง ต้องแตกบ้างแหละ อย่างน้อยก็ขอทุนคืน อืม แต่ก็บอกไว้ก่อนนะครับทุกคน คือกลุ่มวัฒนธรรมมันก็ เพิ่มโอกาสให้กับเราเท่านั้นนะครับ แต่มันไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มวัฒนธรรมหรือว่า สูตรเปอร์เซ็นต์นะครับนะ มันก็แค่ เขาเรียกว่าเพิ่มโอกาสให้กับเรานะครับ แต่มันก็ ไม่แน่นอนตลอดไป ไม่ได้ตลอดไปนะครับ มันไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ ไม่มีเทคนิคไหนนะครับ ที่ใช้ได้ตลอดนะครับ ทุกคน อันนี้ผมบอกไว้เลย เออ เหมือนว่าระบบมันก็เปลี่ยนไปตลอดอะทุกคนนะ เวลาเนี่ย เวลาท่านผู้ชมเล่นหรือว่าผมเล่นเนี่ย มีเทคนิคอะไรดีๆ ก็อย่ามาแชร์ๆกันนะครับ โอเค ไหลไป โอ้โห ไม่ไหลวะ สามพัน แล้วทุกคน สามพันหกร้อย แล้วนะครับ นี่ก็คือเราได้ทุนคืนแล้ว นี่ที่เหลือนี่กำไรล้วนๆเลยนะครับ โอ้ แล้วก็ อ่ะ ใครที่ยังไม่ร่วมกิจกรรมนะครับ ก็อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมด้วยนะครับ เดี๋ยวหมดเขตวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ เดี๋ยววันที่ ยี่สิบแปด คือผมจะประกาศ ผู้โชคดีเลยนะครับนะ คือบางคนก็มาคอมเมนต์ในช่อง วี สาม แล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้แคป แคปหลักฐานส่งมาในไลน์แอดผมนะครับ ต้องส่งหลักฐานมาด้วยนะครับ เออ หาว่าใครไม่ส่งผมก็ไม่เอารายชื่อไปสุ่มนะครับนะ ต้องส่งหลักฐานมาด้วยนะครับ มีคนมาคอมเมนต์นะครับ มีมาแล้ว มีมาแล้วเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ได้ส่งหลักฐานมานะครับ อย่างที่ผมไปเช็คดูมา มา เราก็ต่อนะครับทุกคน โอ้ย ตกดำ เหลือ สองพันห้า สองพันแปด อ่ะ เป็นห้าสิบ สักทีครับ ไม่ได้เล่นนานเหมือนกันนะครับ เป็นห้าสิบ โอ้ย ไม่ลงวะ ไม่ลงก็ซื้อครับ มา เพราะอย่างที่บอกไปนะครับทุกคนคือ อ่า ร่วมกิจกรรมนั้นคือต้องส่งหลักฐานมาด้วยนะ มาด้วยนะครับนะ คือแคปหน้าจอ ของตัวเองนะครับนะ ที่แคป อ่า ที่กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดแล้ว แล้วก็คอมเมนต์นะ เออ ส่งมาด้วยนะครับนะ ใครไม่ส่งผมก็ ไม่เอารายชื่อ โอ้ หมดว่ะกำไรหนึ่งพันกว่าบาท ไม่น่าไปเล่นต่อเลยว่ะ อ่ะมันเหลือสามร้อยท้ายก็ไปให้สุดแล้วกันเผื่อ มันจะฟุก ฟุกให้เรานะครับ เฮ้ยเฮ้ย วายมาสองตัวแต่ไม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 ่จ่าย อะไรกันเนี่ย โอ้โห มันไม่มีวี่แววว่าจะเข้าฟรีสปินเลยเว้ย โอเคสี่สิบ สวย โอ้โหเอไม่ลงอ่ะ ก็ลดเบ็ดครับทุกคน ไม่ใช่หรอกมันเหลือแค่นี้ผมจะเล่นได้หมดเลยไง ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมครับเดี๋ยวค่อย ว่ากันใหม่นะครับรอบต่อไป รอบนี้ ก็อย่างที่เห็นนะครับ <laughs> คงรู้สภาพนะครับนะ สามพันหายไปในพริบตานะครับ โอ้โหจริงๆผมก็ควรอยู่ตั้งแต่เมื่อรอบที่สามนะทุกคนนะไอ้ยี่สิบคูณสิบหกเราก็ได้กำไรมาประมาณพันกว่าบาทแล้วอะ พันเออใช่พันเกือบสองพันแล้วใช่ไหมทุกคนนะแต่ผม อืมโทษใครไม่ได้อะอยากไปเล่นเองนะครับ <laughs> อยากไปต่อเองนะก็จนหมดนะเออ ก็อย่างที่บอกไปนะทุกคนนะเราเวลาเราเล่นเนี่ย เราต้องมีสตินะครับทุกคน <laughs> อย่าโลภมากนะครับโลภมากแล้วเป็นอย่างนี้นะครับทุกคนอ่ะโอเคครับ รอบนี้ก็ถือว่า เสียนะครับทุกคนไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยนะเสียไปฟรีๆนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ